ทุกวันนี้น้ำหอมกลายเป็นสิ่งที่หลายคนขาดไม่ได้กลิ่นหอมที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจ แต่กว่าจะกลายมาเป็นน้ำหอมอย่างในปัจจุบัน จุดเริ่มต้นก็ต้องย้อนหลังไปหลายพันปีเลยทีเดียว นับว่าเป็นวิวัฒนาการที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เพราะกำเนิดที่ดินแดนเมโสโปเตเมีย แต่กลับไปเลื่องชื่อที่ฝรั่งเศส ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไรต้องติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับ คำว่าน้ำหอมหรือ perfume ในภาษาอังกฤษมาจากคำว่า perfume ในภาษาละติน ที่แปลว่าการผ่านควัน โดยชาวอียิปต์โบราณเป็นกลุ่มแรกที่เริ่มนำน้ำหอมเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ตามมาด้วยชาวจีนโบราณ อินเดีย อิสราเอล คาเทอร์โบราณ อาหรับ กรีก และโรมัน ตามหลักฐานเชื่อกันว่าน้ำหอมเกิดขึ้นตั้งแต่ 4,000 ปีก่อน โดยในสมัยเมโสโปเตเมีย มีนักปรุงน้ำหอมคนแรกของโลก เป็นนางกำนัลในพระราชวังที่ชื่อว่าแทปปูติ ตัวตนของเธอได้ถูกบันทึกไว้ในแผ่นจารึกอักษรคูนิฟอร์มเมื่อ 1,200 ปีก่อนคริสตกาล ในยุคนั้นน้ำหอมถูกใช้ในรูปแบบของการเผาให้เกิดกลิ่นหอม เพื่อใช้ในการบูชาเทพเจ้า ทำให้การจุดธูปถือเป็นการใช้น้ำหอมครั้งแรกในโลก โดยนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ได้แก่ ยางไม้ ขี้ผึ้ง และเปลือกไม้ และชาวเมโสโปเตเมียยังใช้น้ำหอมในการดองศพอีกด้วย ต่อมาในยุคทองของอียิปต์ น้ำหอมถูกใช้เฉพาะในพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น และยังถูกใช้ในการทำมัมมี่ แต่ในภายหลังชาวอียิปต์ทุกคนสามารถใช้น้ำหอมได้อย่างแพร่หลาย จึงมักแช่ตัวในน้ำมันหอมระเหย โดยนิยมใช้มะลิ กำยาน ดอกลิลลี่ขาว และน้ำผึ้งมาทำน้ำหอม ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำน้ำหอมจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นศิลปะแห่งการทำน้ำหอมก็ได้เดินหน้ามาสู่กรีกและโรมัน โดยชาวกรีกโบราณประสบความสำเร็จในการพัฒนาน้ำหอมให้เป็นรูปแบบของเหลวสำหรับใช้กับร่างกายเป็นครั้งแรก แต่ไม่ได้เหมือนกับน้ำหอมที่เราใช้กันในปัจจุบัน เพราะปรุงขึ้นจากผงที่มีกลิ่นหอมผสมกับน้ำมัน และไม่มีการใช้แอลกอฮอล์สำหรับชาวกรีกแล้วสารที่มีกลิ่นหอมมีค่าดั่งทองคำถึงขนาดที่ว่าน้ำหอมมักจะเป็นสิ่งที่ถูกปล้นชิงในช่วงสงครามกันเลยทีเดียว แต่ชนชาติสำคัญที่ผลักดันให้น้ำหอมแพร่กระจายไปทั่วโลก คือชาวอาหรับและเปอร์เซียที่ได้คิดค้นวิธีกลั่นน้ำหอมด้วยไอน้ำและการนำวัตถุดิบใหม่ๆมาใช้ได้แก่เครื่องเทศ ยางไม้ สมุนไพร ไม้มีค่า รวมไปถึงวัสดุที่มีกลิ่นหอมจากสัตว์ โดยน้ำหอมรุ่นแรกๆ ผลิตขึ้นโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ นักปรุงน้ำหอมพยายามใช้กลิ่นหอมที่มีในธรรมชาติ เพื่อสร้างส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ และจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน การพัฒนาเส้นทางการค้าทำให้วัตถุดิบในการทำน้ำหอมมีความแปลกใหม่มากขึ้น อย่างดอกไม้จากเดิมที่มักจะใช้แค่กุหลาบที่มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นทั้งลิลลี่ กุหลาบ ลาเวนเดอร์ ไวโอเลต ไลแลค และดอกบัว แต่เมื่อการผลิตน้ำหอมเปลี่ยนไปเป็นเชิงอุตสาหกรรมทำให้เกิดน้ำหอมที่มีกลิ่นซับซ้อนมากขึ้น เพราะในยุคสมัยนั้นน้ำหอมเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้นทำให้มีราคาที่สูงลิ่วขึ้นอยู่กับความหายากของส่วนผสมและการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในช่วงยุคกลาง ชาวอาหรับเป็นผู้คิดค้นการสกัดน้ำหอมระเหยจากดอกไม้ เครื่องเทศ และสมุนไพร หลังจากสิ้นสุดสงครามครูเสด ทหารคริสเตียนก็กลับบ้านเกิดในยุโรปไปพร้อมกับของโบราณจากตะวันออกกลาง ซึ่งก็รวมถึงน้ำหอมและน้ำมันหอมระเหยต่างๆจำนวนมาก ทำให้ช่วงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยากลายเป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์น้ำหอม เพราะได้รับอิทธิพลมาจากชาวอาหรับ วัตถุดิบที่ใช้ได้แก่อัมพัน มะลิ วานิลา โกโก้ พริกไทย หรือมัส โดยในยุคสมัยนี้กลุ่มคนรวยมักชอบน้ำหอมที่มีกลิ่นแรง เพราะบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมได้อย่างชัดเจน ในศตวรรษที่ 12 กะลาสีเรือได้นำกลิ่นหอมใหม่ๆจากอเมริกาและอินเดีย รวมถึงความก้าวหน้าทางเคมีทำให้การกลั่นน้ำหอมแพร่กระจายไปในยุโรป โดยเฉพาะในอิตาลีและฮังการี ถือกำเนิดน้ำหอมที่ถูกผสมเข้ากับแอลกอฮอล์ นักปรุงน้ำหอมจะรังสรรค์กลิ่นหอมที่ซับซ้อน รวมถึงขวดน้ำหอมที่กลายมาเป็นงานศิลปะอันวิจิตรงดงาม ในช่วงศตวรรษที่ 13 น้ำหอมถูกนำมาใช้เพื่อดับกลิ่นเหม็นของหนังสัตว์ในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องหนังที่เมืองกราสประเทศฝรั่งเศส และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นเมืองน้ำหอมของโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาในศตวรรษที่ 16 น้ำหอมเฟื่องฟูอย่างมากในฝรั่งเศส โดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูงและขุนนาง ด้วยอิทธิพลของราชสำนักยุคพระเจ้าหลุยที่ 15 ทำให้สิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องมีกลิ่นหอม ไม่ว่าจะเป็นวิกผม เสื้อผ้า หนังสือ หรือแม้แต่ในไวน์จนกระทั่งในศตวรรษที่ 18 ได้มีการคิดค้นโอเดอโคโลน หรือโคโลนที่รู้จักกันขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองโคโรนประเทศเยอรมนี โดยเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นอ่อนที่ให้ความสดชื่น และมีกลิ่นดอกไม้ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในหมู่ราชวงศ์และชนชั้นสูง ในศตวรรษที่ 19 การพัฒนาด้านเคมีและวิทยาศาสตร์ทำให้การผลิตน้ำหอมเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ จากเดิมที่น้ำหอมมักได้จากกลิ่นดอกไม้เพียงชนิดเดียว ก็ถูกพัฒนาให้ซับซ้อนประกอบไปด้วยสารเคมีที่ได้จากธรรมชาติและการสังเคราะห์ โดย Chanel Number 5 ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมชนิดแรกที่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้หลักการทางเคมีสมัยใหม่ และเป็นน้ำหอมชนิดแรกที่มีส่วนผสมของสารสังเคราะห์ ในยุคนี้มีการก่อตั้งบริษัทผลิตน้ำหอมชื่อดังขึ้นทำให้น้ำหอมเข้าถึงผู้คนได้ในวงกว้าง และคนที่เริ่มใช้น้ำหอมเพื่อแสดงออกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัว แม้ว่าฝรั่งเศสจะไม่ใช่ประเทศต้นกำเนิดของน้ำหอม แต่ก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางน้ำหอมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก คนทั่วโลกรู้จักน้ำหอมแบรนด์ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Dior Coco Chanel Hermes เป็นต้น ปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 โลกแห่งน้ำหอมได้ถูกพัฒนาไปไกล เกินกว่าใครจะจินตนาการจากความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี ผู้คนสามารถปรับแต่งกลิ่นหอมของตัวเองได้อย่างอิสระ ซึ่งจากประวัติศาสตร์อันยาวนานก็ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความคิดสร้างสรรค์และความหลงใหลในกลิ่นหอม อันไม่มีวันสิ้นสุดของมนุษย์ ได้รังสรรค์ศิลปะที่เป็นสมบัติของคนทั่วโลกขึ้นมาได้อย่างแท้จริง น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวิวัฒนาการของน้ำหอมตลอด 4,000 ปีที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่ามาไกลเพราะ passion ความหลงไหลในกลิ่นหอมสุดๆ ใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง benyiamchannel เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า